สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์พบกับพี่อั๋นอาทิชา พัฒนาครูผู้จัดการตลาดนัดบิ๊กซีสุพรรณบุรี ได้เวลาความอร่อยกันแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้จะแนะนำร้านไหนนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะคะ มาเลยค่ะ ค่ะเอาแนะนำตัวค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะอ้าวบอกเลยจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ร้านยำขนมจีนเจ๊ปูนะคะ
ค่ะ มาจากไหนจ๊ะ
ค่ะ มาจากแสวงหาอ่างทองค่ะ
นี่มาจากแสวงหาอ่างทองนะคะลูกค้าเยอะความพิเศษของน้องปูวันนี้มีที่ร้านมีกี่เมนู
ค่ะ จะมียำขนมจีนก็จะมีใส่ปลาร้ากับไม่ใส่ปลาร้าค่ะแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยว่าจะใส่อะไรไม่ใส่อะไรได้ทั้งสองอย่างค่ะ
อ๋อ จ้ะ ได้ทั้งสองอย่างใช่ไหม
แล้วก็ signature ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะว่าจะใส่อะไรไม่ใส่อะไรค่ะ
อ๋อนะ
บอกได้ค่ะ
บอกได้นี่บอกไม่ใส่อะไรไม่ใส่ขนมจีนได้ไหม <laughs> ไม่ใช่ว่า
ค่ะ ได้ค่ะได้
เราก็แบบ
ได้ค่ะ
แล้วน้ำปลาร้านี่ต้มเอง
น้ำปลาร้าก็จะต้มเองนะคะเป็นสูตรของตัวเองค่ะจะ
ต้มเองใช่ไหมคะอ๋อนะคะใครชอบอ๋อนี่ด้วยนะคะยำขนมจีนเราจะขาดไม่ได้เลยนะคะ
เป็น ปลากรอบ
คือนี่เลยปลากรอบกรุบๆค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มือเขาจะบอกว่าน้องปูก็ยำมือนิ่งมากเมื่อก่อนก็ยัง เมี่ยงปลาทูก็จะเป็นบางวันอ๋อเป็นเมนูพิเศษบางวันนะคะเริ่มต้นราคาที่เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ บางวันค่ะเป็นบางวันใช่ค่ะ 40 50 60 ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม 40 50 60จะเทกลับบ้านหรือจะทานที่นี่อะไรแล้วแต่เลยใช่ไหมคะได้
จ้า ใช่ค่ะแยกยำสั่งได้เลยค่ะ ค่ะ
น้องปูประจำที่นี่ทุกวันอะไร
ทุกวันอังคารพุธพฤหัสเสาร์ค่ะเจอกันได้นะคะ
ค่ะอยู่ค่ะล็อกจี
ที่ 11ค่ะ
สนามหญ้านะคะในจะเด่นเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า บอบบางๆนี้เราจะเห็นไหมคะชัด <laughs> ค่ะเดี๋ยวให้คุณน้องปูพี่ปูของเรานะคะทำให้เราดูนะคะ สาธิตค่ะ
แรกเราก็จะใส่ปลาร้านิดหนึ่งค่ะได้มะนาวเราก็จะเป็นมะนาวแท้นะคะ
ปลาร้านิดนึง ใช่ นี่ตามสูตรเป๊ะเลย
มะนาวแท้ค่ะ
จ้า
ค่ะ
นี่
ได
พริกป่นพอ
้ ค่ะน้ำตาล
น้ำตาลโอเค
หนึ่งช้อนไม่ใส่ผงชูรสนะคะ
ไม่ใส่ผงค่ะ
ค่ะ
เพราะพี่อั๋นอร่อยอยู่แล้ว
<laughs> อร่อยไม่ต้องพึ่งผงนัวนะคะ
ไม่ต้องผึ่งนัวค่ะ เยอะเนี่ย
แล้วก็คนไปเลยค่ะ
ได้โคเล่โคเล่ไปค่ะนิดเดียว
นะคะ
อันนี้เมนูพี่อั๋นนะคะ ไม่ใส่ประกอบ
จ้า
เห็นไหมเราเลือกได้
ปลาทูหนึ่งชิ้นค่ะ
จ้า นี่แหละ ทานมื้อเย็นไปเลย
ค่ะ ตามด้วยขนมจีน
จ้า ค่ะหัวเดียว
เอาหัวเดียว
หัวเดียวได้ปะเอาพอแล้วพอแล้ว โอเค
ค่ะ
นะ โคเลโคเล คือแบบว่าเป็นยำที่รสมือนิ่งมากอ่ะ กินทีไรก็จะได้รสชาติเหมือนเดิมเป๊ะ ไหน
แล้วเราก็จะตามด้วยปลากรอบค่ะ
จ้า เอ้ยไม่เอาเขาไม่เอา
ไม่เอาปลากรอบนะคะได้ค่ะ
ไม่เอาไม่เอาประกอบ จ้ะโอเค นี่ได้แล้วยำขนมจีน
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงนะคะพี่อั๋นจะแนะนำความอร่อยใน EP ต่อไปยังไงช่วยติดตามนะคะกดติดตามเราด้วยนะคะตลาดนัดบิ๊กซีสุพรรณบุรีพบกันอังคารพุธพฤหัสเสาร์และอาทิตย์ที่นี่ค่ะตลาดนัดบิ๊กซีสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะ เยี่ยม ค่ะ ค่ะ เชิญได้นะคะ
จ้าวันนี้ขอบคุณนะปูนะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ